พยากรณ์อากาศฝนสะสมรายวัน 9 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ช่วงวันที่ 10 ถึง 11 มิถุนายน มรสุมพัดแรงขึ้น ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้น บริเวณประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักเป็นส่วนใหญ่ยังเกิดขึ้นด้านรับมรสุม ภาคกลางด้านตะวันตก และภาคตะวันออก ภาคใต้ ระยะนี้ยังมีฝนน้อย สำหรับช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน ฝนยังมีอย่างต่อเนื่อง ด้านรับมรสุม ภาคเหนือ ภาคอีสาน ฝนน้อยลง ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ต่อมาลองมาดูข้อมูลจากเรดาร์ดาวเทียม 9 วันล่วงหน้ากันดูนะครับ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดไหนกันบ้าง วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส วันอังคารที่ 11 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ภาคกลาง จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา วันพุธที่ 12 มิถุนายน ภาคเหนือและภาคตะวันออก มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ภาคอีสาน จังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร ภาคกลาง จังหวัดกรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช วันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี อยุธยา นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก ลำปาง กำแพงเพชร พิษณุโลก ภาคอีสาน จังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ นครปฐม กาญจนบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี ปัตตานี สงขลา ยะลา นราธิวาส วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก มีฝนตกทุกจังหวัด และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคอีสานตอนบน และภาคตะวันออกด้านรับมรสุม ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ กาญจนบุรี นครปฐม ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสุดท้าย วันอังคารที่ 18 มิถุนายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรี ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ครับ